ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้หนุ่มดงมะกุ้มกะ ได้ลงมาหาใส่เบ็ดคือเก่าแล้วพี่น้อง ใส่เบ็ดเนี่ยใส่เดือนครับพี่น้องลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดสิหมานคือเก่าบ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศงามๆพี่น้องเบิ่งหนอง ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้เราก็สิได้ไปเริ่มใส่เบ็ดกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามต่อไปพี่น้องพี่น้องหลังแรกเอาในหนองนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หลังแรกแหกมันพี่น้อง โอ้ยตกตกตกพี่น้องเอ้ย พี่น้อง หลังแรกแหกมานพี่น้องเอ้ยเอากับใส่เบ็ดยี่สิบเอ็ดหลังคือเก่าแล้วพี่น้อง เอาซับนี่ล่ะยี่สิบเอ็ดหลังกำลังพองามพี่น้องเอ้ย ไปนี่ละพี่น้องเบ็ดเท่ายี่สิบเอ็ดหลัง ไปไปต่อ พี่บาทนี่พี่น้องเลย เอากลับมาคล้องพี่ละบาทนี่พี่น้อง มาคล้องนี่ก่อน บรรยากาศงามๆพี่น้องเอ้ย บรรยากาศงามๆ นี่ละ ไปพี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อเนาะพี่น้องเนาะบางหลังก็ไปใส่ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย หลังที่สี่ งามๆพี่น้องเอ้ย ไปไปกันต่อพี่น้องเอาครับ เอาก็ได้ใส่แล้วละลุงเพิ่นก็ลงมาใส่น้ำกันพี่น้องเพิ่น เพิ่นใส่พูนยาวไอ้ทางพุ่น เอาจะได้ยามขึ้นไปแล้วบัดเนี่ยพี่น้องเอ้ย ยามเบิ่งจักรอบสองรอบยังว่าจะขึ้นเมื่อ เอาเดี๋ยวเขาไปเบิ่งเบ็ดกันต่อเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นตามเงียเพิ่นไปซะก่อนพี่น้องไปเอาบรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องคุณ งามๆบรรยากาศ พูนบัดนี้เขากลับคืนไปพี่น้องบัดนี้ เบิ่งกันต่อ พี่น้อง พุ่นปลาดุกพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง ใส่งามๆพี่น้องเอ้ย ฮะของก็ไม่ได้เอามาได้บาทนะพี่น้องเอ้ย ตักเสี่ยวใส่ยัง โอ้ เนาะ ปลาดุกนาใส่งามๆพี่น้องเอ้ย ใส่งามหมานหมานพี่น้อง พี่น้อง ใส่ไปพอพี่น้องกำลังหมานหมานพี่น้องเอ้ย ไปแต้มแรกแต้มหนึ่งแล้วพี่น้องเอา ไปติดตามกันต่อครับผม อย่ามารอบแรกเลยพี่น้องปลาดุกไงพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเห็นบ่โอ้ โอ้ มีแต่หัวแท้เนาะพี่น้องเอ้ยเอาเอาออกยับมาพี่กันพี่น้องเอ้ย เอา โอ้ โอ้ ลุดพี่น้องลุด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  โอ้ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ฝุ่นฝุ่น พี่น้องลุดลุดพี่น้อง พากัน ได้ครับพี่น้องเอ้ยยานยาน พี่น้อง ใส่งามๆพี่น้องเอ้ย บอกกล้ามือจับยันพี่น้องเอาตัวที่สองแล้วพี่น้องเอ้ยแต้มสองแล้ว ของกับเรียวมาพี่น้องเอ้ย ของกับเรียวมาพี่น้อง ไฟกับเบิดพี่น้องเอ้ย น้องเราก็ได้มายำได้ได้บัตรเนี่ยพี่น้องเอ้ย เงียบเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีหยัง เงียบเงียบพี่น้อง ตามเงียบไปก่อน อยู่ที่ใส่เขียดไว้เนาะพี่น้องเอ้ยหลัง ใส่เขียดเนาะพี่น้องเนาะใส่เขียดไว้ พี่น้อง หลังนี้ใส่เขียดไว้เนาะพี่น้องเอ้ย บัดหานเพื่อพก ใส่ในหนองไว้พี่น้อง ไปพี่น้องไปต่อเอา หลังนี้ก็เงียบพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็ใส่เขียดไว้คือเก่าแล้วพี่น้อง ใส่เขียดไว้คือกันหลังนี้พี่น้องเอ้ย หาฟุกเนาะพี่น้องเนาะ ไป โอ้ยมาเบิ่งอีกหลังหนึ่งพี่น้อง หลังอยู่ทางนี้ วานติดปลาปลาอย่างน้อพี่น้องเอ้ย ปลาสะเงียงพี่น้องเอ้ย ปลาสะเงียง มาปลาสะเงียงเก่า งามอยู่ดอก ทักมือซะเนาะปลาสะเงียงน้อยนี่เนาะ ถามเฮียไปไป มาแล้วละปลาจะแง่งมากก็เลยพี่น้องเอ้ย มาแล้วแต้มหนึ่ง ไปพี่น้องนี่บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยเงียบเงียบเงียบ อ่ะ มารอบดึกบ่ ไป ไปต่อพี่น้องหลังนี้ก็เงียบพี่น้องเอ้ย เอา ไปไปต่อ หลังนี้ก็เงียบพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงด้วยไปก่อนเด้อพี่น้อง เงียบอีกอะ จะได้ง่ายไหมแล้วพี่น้องเอ้ย เอาก็ยามเบิด แล้วละยามแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ติดจักตัว เงียบกิ๊บมาเบิ่งของลุงเพิ่นพี่พี่น้อง ปลาเฮาบ่ได้บ่ได้เบิ่งดอกเบิ่งของเพิ่นซะก่อนมื้อนี้ ปลาดุกสี่ห้าตัวไข่อยู่เป็นหมานอยู่พี่น้องเอ้ย เฮายังบ่ได้มีจักแต้มอยู่พี่น้องมีแต่ปลาเข็ง อ่าค่อยติดตามกันอีกทีนึงเนาะครับเนาะพี่น้องเอ้ย ปิดตึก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 อยู่พี่น้อง จักปลาหยังอยู่ในเหอะพุ่นพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งก็ได้พี่น้อง ยังบ่เห็นคือกันนี่ ปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุกพี่น้อง ใส่งามๆพี่น้องเอ้ย มา เอามาไกลๆพี่ โอ้โอ้ โอ้ พี่น้องมันสิปักมือเด้นี่เนาะ ไป หนึ่งแต้มพี่น้องหนึ่งแต้ม ไปมาแต้มหนึ่งละเดี๋ยวเอาไปพักไว้คือเก่าเลยพี่น้อง เนาะ แต้มหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เสร็จละเสียบเสร็จแล้วองเลย เสียบไปทีละ ไปพี่น้องไปต่อ ได้แต้มเดียวแล้วมื้อนี้ ยามหลายรอบแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ติด บ่มีหลังบ่หมานเลยพี่น้องบ่ติดติดก็หลุดไปอยู่ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังค่อยมาเบิ่งจังค่อยมาว่ากันอีกทีหนึงเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นเช้าค่อยมายามอีกรอบหนึงอ้าวเดี๋ยวมื้ออื่นค่อยลุ้นกันอีกทีหนึงว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะเอาเอามื้อนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเอ้ย เช้าเราก็ได้มายามเบ็ดแล้วล่ะครับเช้านี้ ยามมาสองหลังแล้วบ่ยังบ่มีหยังพี่น้องเอ้ย ไปเราจะไปยามต่อเนาะพี่น้อง เปิดรถจอดอยู่ เงียบกริบพี่น้องเอ้ย วานนี้ก็ได้คืนนี้ก็ได้ปลาดุกสามตัว เอาเดี๋ยว ไปเบิ่งกันต่อเนาะครับพี่น้องเอ้ย เช้านี้เราก็ได้มายามเบ็ดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ติดจักตัวพี่น้อง มีแต่คันเบ็ด ก็ อยู่ฝั่งทางนั้นเพิ่นก็ยามตรงพี่น้องเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย อยู่ทางนี้เพิ่นตึกสะดุ้งพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งเด้อพี่น้องสิมีหยังบ่ เงียบพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้ก็ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มา กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด กระดิ่งให้เด้อพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณหลายๆในคลิปนี้เอาครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ